บ้านที่มีแต่โครงนะครับ ตอนนี้ครับเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่โครงการบ้านสวนพุทธมณฑลสาย1ครับ ของเดิมนะครับบ้านก็มีสภาพที่ค่อนข้างจะเก่า แล้วก็มีรูปแบบลักษณะบ้านที่เป็นโอสคูนิดนึงครับเราก็พยายามปรับเปลี่ยนฟังก์ชันบางอย่างครับทำโรงจอดรถใหม่เปลี่ยนรูปแบบของหลังคาเพื่อให้มัน modern มากขึ้นครับส่วนหลักๆของตัวบ้านที่เสียหายอย่างพวกโรงจอดรถหรือประตูทางเข้าที่แคบเราก็ทำการขยายเพื่อให้พื้นที่ดูมีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างมากขึ้น จัดปรับปรุงฟังก์ชันใหม่ให้เหมาะกับการใช้งานของลูกค้าครับ ส่วนของโรงจอดรถนะครับของเดิมเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านในที่เราเห็นเป็นห้องตอนนี้นะครับซึ่งกับ sizing บ้านแล้วก็ความต้องการในปัจจุบันเราก็ทำการขยายโรงจอดรถนะครับขยับพื้นที่ตำแหน่งโรงจอดรถออกมาในบริเวณตรงนี้นะครับทำเป็นโรงจอดรถใหม่เป็นขนาด3จอดครับเพื่อรองรับกับการใช้งานกับลูกค้าคนใหม่แล้วเราก็นำโรงจอดรถเดิมแปลงสภาพเป็นห้องนะครับเพื่อเป็นห้องอเนกประสงค์ให้ลูกค้าสามารถที่จะใช้งานได้หลากหลายครับ ในส่วนของบริเวณหน้าบ้านนะครับเราก็ทำเป็นตัว ramp อันนี้เป็นทางลาดนะครับเพื่อให้สามารถรองรับของการใช้งานของรถของวีลแชร์ได้ด้วยแล้วก็สามารถเดินขึ้นมาเป็นทางเดินได้ตัวของหน้าบ้านเนี่ยเรา decorate ใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ C Channel กุกระเบื้องแล้วก็ทำสีนะครับเราขยายเฉลียงตัวนี้จากของเดิมที่ใช้งานไม่ได้ให้สามารถเป็น walk-in ทางเข้าที่ดีครับเราไปดูในบ้านกันครับ ครับอันนี้เป็นส่วนของงานภายในนะครับของเดิมตรงนี้ก็จะเป็น built-in แล้วก็มีห้องโถงว่างๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จัดฟังก์ชันเข้าไปใหม่ไม่ว่าจะเป็นห้องอเนกประสงค์ด้านซ้ายนะครับที่เราทำเพิ่มขึ้นมารวมไปถึงด้านขวาที่เราเปลี่ยนสภาพกลายเป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับที่มีห้องน้ำในตัวครับตัวของห้องนี้แต่เดิมเองก็จะเป็นเหมือนห้องทำงานเราก็จัดฟังก์ชันเปลี่ยนใหม่นะครับให้กลายเป็นเหมือนห้องนอนหรือห้องอเนกประสงค์อันนึงที่มีห้องน้ำในตัวเป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุซึ่งสามารถที่จะใช้วีลแชร์แล้วก็เข้าไปในห้องน้ำนี้ได้เลยในระบบของบ้านหลังนี้นะครับเนื่องจากเรามีการเปลี่ยนฟังก์ชันใหม่รวมไปถึงว่าห้องน้ำเดิมๆของที่เนี่ยครับงานระบบค่อนข้างจะเสียหายค่อนข้างเยอะเราก็เลยทำการเปลี่ยนระบบใหม่ทั้งหมดรวมไปถึงอย่างห้องน้ำห้องนี้ครับที่ตั้งแต่เดิมเราไม่มีเลยเนี่ยเราก็ทำการวางระบบใหม่แล้วก็ทำพื้นห้องน้ำทำโครงสร้างขึ้นมารับใหม่แล้วก็กลายมาเป็นห้องน้ำใหม่ให้ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นส่วนในส่วนของห้องครัวเดิมนะครับซึ่งมีการ built-in แล้วก็จัดฟังก์ชันไว้ประมาณหนึ่งซึ่งเราดูแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมาะกับลูกค้าสักเท่าไหร่เราก็เลยจัดการเปลี่ยนฟังก์ชันใหม่รวมไปถึงเราทำการระบบ spare ไว้ให้ลูกค้านะครับไม่ว่าจะส่วนตรงนี้อาจจะทำเป็นตัวของเคาน์เตอร์ sink นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ทำเป็นส่วนของเคาน์เตอร์เตาแก๊สเตาไฟฟ้าสำหรับทำครัวไทยในบ้านได้นะครับเราใส่ประตูอะไรไว้ให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันกลิ่นนะครับรวมไปถึงระบบไฟฟ้าของบ้านหลังนี้ครับขนาดมิเตอร์ 30/100 นะครับเราก็ทำใหม่ทั้งหมดของทั้งระบบของบ้านหลังนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตู้โหลดไฟฟ้าใหม่ทำสายเมนใหม่เดินสายภายในใหม่ทั้งหมดเลยครับ ในส่วนของบันไดเนี่ยนะครับของเดิมก็จะเป็นบันไดไม้จริงนะครับแต่ว่าปัญหาของมันก็คือมีเรื่องของความสูงระดับขั้นรวมไปถึงว่าตัวลักษณะของไม้ครับปลวกแล้วก็ชำรุดจากใช้งานระยะเวลามานานเราก็ทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยครับเป็นตัวของ SPC top ด้วยคอนกรีตนะฮะก็จะทำให้ความแข็งแรงคงทนเนี่ยมากขึ้นรวมไปถึงว่าตัวของราวบันไดใหม่เนี่ยของเดิมเป็นราวบันไดไม้ที่ไม่ค่อยจะเข้ากับตัวบ้านเราเท่าไหร่เราก็ทำการรื้อออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นลูกกรงเหล็ก แล้วก็ใส่ top ไม้จริงเข้าไปครับในส่วนของวัสดุภายในของชั้น 2 ทั้งหมดนะครับเราก็จะทำการติดวอลเปเปอร์ ทำฝ้าใหม่ทั้งหมดนะครับรวมไปถึงพื้นเนี่ยเราก็ใช้วัสดุเป็น SPC ครับเพื่อให้ได้ความรู้สึกแล้วก็แข็งแรงทนทานครับ ครับบริเวณโถงตรงนี้นะครับที่เราเห็นเป็น living ในปัจจุบันเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเหมือนห้องอเนกประสงค์ห้องเก็บของอะไรประมาณนี้ครับซึ่งมันก็จะใช้พื้นที่ประโยชน์ใช้สอยได้ค่อนข้างน้อยเราก็เลยทำให้ตรงนี้กลายเป็น living space เพื่อให้สามารถวางโซฟาเป็นมุมอ่านหนังสือได้รวมไปถึงเราก็ทำการเจาะประตูเนี่ยเพื่อให้ connect ไปกับระเบียงเดิมที่ของเดิมเนี่ยมันไม่สามารถออกไปจากห้องนี้ได้ครับ แต่เดิมเนี่ยห้องก็อย่างที่ทราบแจ้งไปเมื่อกี้ครับเราก็จะเป็นตัวของ3ห้องนอนแล้วก็1ห้องอเนกประสงค์ซึ่งก็อาจจะไม่ได้มีห้องน้ำในตัวทุกห้องตอนนี้เราก็ปรับขนาดของฟังก์ชันให้กลายเป็น3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับส่วนห้องที่เราอยู่กันตอนนี้ก็จะเป็นห้อง master นะครับซึ่งเราก็จะมีการทำของส่วนระเบียงขึ้นมาใหม่ให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับจัดฟังก์ชันของไฟฟ้าหัวเตียงแล้วก็กั้นห้องขยายไปครับรวมไปถึงในส่วนของห้องน้ำเนี่ยเราก็มีการขยายบางส่วนเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานของห้อง master ครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอน2นะครับซึ่งของเดิมเนี่ยก็จะเป็นขนาดห้อง master เดิมซึ่งเรากั้นห้องใหม่ซึ่งจริงๆแล้วก็ห้องนี้ยังเป็นขนาด sizing ของสำหรับ master bedroom ได้เหมือนกันครับก็จะเหมือนว่าการอยู่บ้านหลังนี้ก็จะมี double master bedroom เลยครับในส่วนของฟังก์ชันนะครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องขนาดใหญ่ซึ่งมีห้องน้ำในตัวสามารถที่จะออกไปในส่วนของระเบียงด้านนี้ที่เราทำเพิ่มเติมขึ้นมาให้ได้นะครับจะใช้เป็น master อีกห้องนึงได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการ renovate บ้านหลังนี้จากบ้านสไตล์เดิมๆให้กลายมาเป็นบ้านสไตล์ modern luxury หลังนี้ครับในการปรับฟังก์ชันในการเปลี่ยน decorate ภายนอกใหม่ให้สวยงามแล้วก็ทันสมัยงานระบบของบ้านหลังนี้นะครับ Bangkok Asset ดูแลให้ทุกระบบครับทำใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ลูกค้าสบายใจได้ว่างานระบบเหล่านี้จะไม่มีปัญหากับลูกค้าเลยครับถ้าชอบคลิป renovate แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Bangkok Asset นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ